อ่ะวันนี้ก็วันศุกร์ที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ก็มีนัดอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมจูนแก้กล่อง fuelpak สามใหม่อ่า Softail Sport ใจสองพันสิบแปด m แปด m แปด ก็ จูนแล้ว จะดีขึ้นไหมจะจบไหมก็ไม่รู้ก็อยู่ที่เจ้าของเขาคนเดียวแหละเราจูนให้เจ้าของเขาชอบ ไม่ได้ไม่ได้จูนให้คนอื่น แขวะตีเตียนเจ้าของชอบแค่นั้นจบเถียงคนอื่นช่างหัวมันถ้าเจ้าของเขาชอบทุกอย่างจบ ก็เดี๋ยวเรา จูนแล้วเราให้ลูกค้าให้เจ้าของรถไปลองดูเองแล้วกันเพราะคันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็จูนแก้กล่อง เอฟ พี สาม ใหม่เนื่องจากเขาไปเดิมเขาใส่ท่ออ่า Big Shot Big Shot Big Shot เป็นไทยสองออกสองแล้วเขาก็มาเปลี่ยนเป็นใส่สองออกหนึ่งเขาก็มาเปลี่ยนใส่สองออกหนึ่งแล้วเขาบอกว่ามัน มันรู้สึกว่ามันน่าจะ ขุดได้อีก น่าจะขุดขุดแมปมันได้อีกอ่าเขาก็เลยมาให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเลยให้เราจูนใหม่ก็ เดี๋ยวไปรอรอดู รอดูเจ้าของแล้วกันว่าลุ้นอย่างเดียวลุ้นให้เจ้าของชอบใจแค่นั้นพอ ถ้าเจ้าของชอบใจพอจบงานไปรุ่น
น้องมันเอารถมาจอดเหรอ คันที่เอาน้ำมันเครื่องมาให้ ก็มันบอกมีใส่เบรกหน้าแล้วก็เช็คเบรกหลัง เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นมันบอกอ่ะ
อันนี้อันใหม่ อันนี้อันใหม่นะก็คือพี่พี่พยายามลองให้หมด ในทุกๆเกียร์ลองดูเพื่อเพื่อที่จะดูว่า เกียร์หนึ่งออกไปไป ตัดแค่ไหนมีหนีไปได้แค่ไหนพอตัดไปหรือถ้ามันไม่ตัด พี่ไม่ไหวก็สับเกียร์แล้วพอสับเกียร์ปุ๊บพี่ก็ดูว่าเออสับเกียร์ห้อยไม่ห้อย ถ้าสับเกียร์ไม่ห้อยพอสับเกียร์ไม่ห้อยปุ๊บหนึ่งสองก็แรกเขาเร่งต่อไม่ต่อ ก็สองสามสี่ห้าหกอ่าพอลอง ครบหรือไม่ครบก็ได้แต่ขออยากอยากให้ลองให้หมดให้ได้แล้วพอขากลับพี่ก็ขี่แบบเดิมขี่แบบชีวิตปกติเลยอ่าว่าเมื่อก่อนขี่แบบเดิมมันเป็นอย่างนู้นกับ อันใหม่แล้วพอขี่แบบเดิมมัน วิ่งเกียร์สูงอยู่แล้วกระแทกออกได้เลยไหมหรือต้อง change เกียร์แล้วออกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองแล้วเป็นตั้งไหน
ติดมือขึ้นรอบก็ไม่สะดุด ขี่สนุกเลยสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะ
มีมีอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ สนุกเลย
ออกตัว
ดีครับ
สับเกียร์
ได้ต่อเนื่องเลย
ห้อยไหม
ไม่ครับ
ออกตัวตัดไหม
ไม่ตัดดี
สับเกียร์
ดีต่อเนื่องไม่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 หอดไม่วอด
ไม่ห้อย อ่ากระแทกคันเร่งต่อเนี่ย
ต่อไม่วอด
ต่อเลยไม่มีไม่ไม่รอไม่อะไรเลย
ไม่สะดุดใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตาม ได้
ทุกเกียร์ไหมหรือว่ามีเกียร์ไหนแบบ
ทุกเกียร์ ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีเลย ได้ได้ได้ลองหมดทุกเกียร์เนี่ย
ลากของทุกเกียร์
หมดทุกเกียร์เลยป๊าบ แล้วจากเดิมอ่ะของเดิม
มันจะมีประมาณพวกเกียร์สามเกียร์สี่อย่างเงี้ยขึ้นไปก็เปลี่ยนเกียร์มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยต่ออ่ะมันจะตึกใช่มันจะตึกตึก
เอามันรอ ได้มันจะรอหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่
แล้วขี่แบบปกติอ่ะ
ปกติก็ขี่ลื่น
แล้วเกียร์สูงเกียร์สูงรอบต่ำเกียร์ต่ำรอบสูงอะไร
ไม่มีสะดุด ขี่รอบต่ำได้ บิดก็ติดมือ ติดมือ รอบสูงไอ้รอบต่ำเกียร์สูงก็ขี่ติดมืออยู่ ได้อยู่
โอเคถ้าขี่เมื่อเราขี่เกียร์สี่มาแล้วจะต่อเลยจะออกจะต่อเลยเนี่ยกระแทกเนี่ยไปเลยไม่ต้อง change
ก็ได้อยู่ตามมือ ตามมืออยู่ใช่
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
สนุกเลย
เอาเอาเอาดีๆนะไม่มีไม่มี มีอะไรต้องแก้ไขไหมเอา
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ สนุก
ชอบไหมเนี่ย
ชอบเลย
แตกต่างจากของเดิมเยอะ
เยอะครับ
เยอะเยอะไหม
เยอะครับ
อ่ะของเดิมพี่จะจูนมาแล้วนะ
ก็ผมใช้ map ที่ว่าเป็นของ ที บีอาร์
อ่ามัน standard แต่ว่า standard มันก็มันก็ดีขึ้นระดับ
ใช่ ดีใช่
อ่าและอันนี้อันนี้ผมมาแก้ให้ใหม่
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้แก้ให้ใหม่ก็คือผมผมทำให้ใหม่
ครับผม
ของของเดิมที่พี่เล่นอยู่อ่ะมันก็ยังอยู่ผมไม่ได้ไปยุ่งมันเพราะผมก็ไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรมันบ้างผมก็เลยเริ่มต้นใหม่ของผม
ใช่ ยังอยู่ ใช่ ใช้ไม่อะไรก็เอาไฟล์มันเข้าเฉยๆใช้ map ไม่ได้เลย
อ่าใช่ผมก็เริ่มต้นใหม่ของผมเลยเพราะผมจะพอเริ่มต้นใหม่เนี่ยผมจะรู้ว่าผมจะต้องไปสะกิดอะไรมันตรงไหน
ใช่ อืม
แต่ถ้าของพี่ปุ๊บอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่ไปสะกิดอะไรตรงไหนบ้างแล้วเราถ้าเราไปสะกิดต่อมันอาจจะเพี้ยนหนักกว่าเก่าอ่า
ใช่ ใช่
นี่น้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว
ได้แล้ว
ไม่มีจริงๆอ่ะ
เรื่องสนุกดี
พี่กับผมไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ
โอเคสนุกขี่สนุกเลย
เสียงท่อเสียงเครื่องเดินเบา
ดี เรา
เดินเบาเป็นไง
หอบเลย หอบ
smooth ไหม
smooth ครับ สนุก โอ เค
ไม่รู้ถามไปเลยไม่มีอะไรต้องแก้เลยพูดไปเล่นไป
ชอบเลย
คิดว่าเอาอย่างเงี้ยผมถามอีกทีนึงคิดว่า มาหาผมเนี่ย คิดว่าจะได้อะไรกับมัน
ก็ได้ ผมว่าคุ้มอ่ะ
คิดว่า คิดว่าจะได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไหมแต่ทีแรกแบบตอนแรกคิดคิดคิดว่ามา
ผมว่าแต่ผมก็มั่นใจว่ามานี่ว่าจบ เอาฟิลแพ็ค
วันนี้ก็โอ้ เรียกเอกองเอสเอสงวงช้างสองลูกด้วย ไม่ธรรมดาด้วยนี่สองสองทางเลยคันนี้เบิ้ลสองเลย ก็สองออกหนึ่ง ตัวใหม่ด้วย แล้วเศษหนึ่งจบจบปุ๊บไป แล้วอ่า ความเอรอบตัดไหมมีตัดบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มียัง ยังไม่ได้ลากแบบจนสุดเลยอะแต่ว่าก็คือ
เมื่อกี้เกียร์หนึ่งไปเท่าไหร่ได้ดูไหม
ไม่ได้ดูแต่ดูประมาณเกียร์สองประมาณร้อยร้อยกว่า
จะสองร้อยกว่า
อ่า
ไม่มีถ้าไม่มีอะไรต้องแก้ก็ขอให้ขับขี่ให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับครับ ครับ
แน่นะ
มันเลย
จริงอ่ะ
มันมันเลย ติดลำขี่สามทีปึ๊ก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 ติดเวลาบินยังติดมือกว่าของเก่าอ่ะ
แล้วของเดิมไม่ไม่ติดมือเหรอ
มันติดแต่มันไม่ขนาดนี้มันไม่พุ่งแบบอย่างเงี้ยมันไม่ไวเท่าอันเนี้ย
เอ้าเหรอ
ใช่
วันนี้ก็ ดีไม่มีแคมมาด้วย
เสียงมันออกปุ๊บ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 
พี่เคยซื้อสายหัวเทียนผมเหรอ
ใช่อันนี้ก็คือของพี่เลยนะตุ๊กตาแฮนด์เนี่ย
อ๋อ
โอ้ที่ลงเนี่ย
ก็มาอยู่คันนี้นี่เอง
อ่าแต่เซียน
สายสายตอนนั้นใส่สายหัวเทียนไปใส่เอาเอาแค่เปลี่ยนสายหัวเทียนไปเป็นไงรู้สึกมันไอ้นี่ขึ้นมาไหม
ก็ดีไฟอะไรก็ดี
ไม่รู้สึกว่ามันมันมันเปลี่ยนไหมความรู้สึกอะ
ไฟว่าใช่ เดี๋ยวพอมันดูนี่ชัดเลยอะ
แล้วทีทีแรกก็ก็คือซื้อกล่องจูนเองมาตลอด
ซื้อกล่องก็ต่อเข้าไปปกติแล้วก็
ก็นั่นแหละก็ทำทำเอง
ใช่ครับ
ตอนตอนที่เป็นท่อ Big Shot ก็ทำเอง
ทำเองใช่ครับที่แรกก็ใช้ Big Shot แล้วมันมี map ของมันไง
อันนี้แล้วอันอันใหม่อันเนี้ยอันใหม่ที่ผมจูนเนี่ย อ่ากับท่อตอนตอนที่เป็นท่อ Big Shot อ่ะ
อันนี้ต้นไวว่ะสนุกแต่ยาวๆต้องลองอีกทีแบบว่าลากไกลๆ
อ่าผมเมื่อกี้ทางมันก็แค่
แล้วรถมันเยอะด้วย
สองสามโล นี่
แต่มุดขี่ กระแทกกันมันปึ๊ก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 ขึ้นเลย
เพราะจุดประสงค์จุดจุดประสงค์หลักผมอ่ะ ออกตัวต้องต้องไม่ตัด
อ่า
จับเกียร์ต้องไม่ห้อยกระแทกคันเร่งส่งต้องต่อเลย
อ๋อ
ยกคันเร่งต้องไม่มีเอฟเฟกต์เช่นตดเช่นอะไรพวกนี้
อ่า อ่า
เพราะถ้าพวกนี้ถ้าสี่อย่างนี้ไม่มีแม่งขี่แม่งต่อเนื่องมัน
มัน
smooth หมดทุกเกียร์
มัน
ส่วนรอบปลายรอบปลายน่าจะไหลกว่าเดิมถ้าพี่ได้ลองน่าจะน่าจะไหลกว่าเดิมแล้วคันเร่งคันเร่งเป็นไง
ติดมือขึ้น
ติดมือกว่าเดิมไหม
ใช่ติดมือ
เมื่อก่อนไม่ติดมือ
มันจะเหมือนมันจะหน่วงอยู่หน่อยอย่างเงี้ยแล้วผมปรับในกล่องก็ยังหน่วงอยู่นะ
อ่า อ่า
อันนี้มา
เพราะถ้าในใน
มันจะอืดอืดมาคันเร่งเดิมอ่ะ
อ่าตอนเนี้ย
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กมานะ
เพราะว่ามัน คันเร่งคันเร่งกับไอ้กล่องกล่องตัวเนี้ยปลดคันเร่งอ่ะมันมีวิธีอยู่ แต่เข้าไป standard ปุ๊บมันมี มีอีกสกิดได้อีกมีอีก
อ๋อ
มีได้อีกได้อีกหน่อยนึงสมมติว่าเราเลือกที่เลือกเองเนี่ยอ่าได้นี่แหละ
อ่า
ถ้าเกิดรู้วิธีสกิดมันอีกปุ๊บมันจะติดมือขึ้นมาอีก
อีกอ๋อ
เพราะว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้ามันเป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้ามันต้องมีมีเขาเรียก ช่วงหน่วงมันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำให้มันหน่วงน้อยที่สุดให้ได้ แต่จะให้เหมือนคันเร่งสายเป็นไปไม่ได้
อ่า
เพราะคันเร่งสายมันดึงตามสายสายดึง
ใช่
มือดึงสายดึงจบ แต่นี่เป็นไฟฟ้าเราก็ต้องทำให้มันหน่วงน้อยที่สุดให้ได้ เพราะเพราะไฟฟ้าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แค่ไปเล่นเล่นกับโวลต์มัน
อ๋อ
จากเดิมเราเคยบิดแค่นี้จ่ายหนึ่งโวลต์
อ่า
เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งจุดห้าโวลต์ พอหนึ่งจุดห้าโวลต์ปุ๊บมันก็จะ ติดมือกว่าเดิมอ่ามันก็ไม่ต้องรอ หรืออาจจะบางคันอาจจะแบบอย่างโหดๆเล่นนักสองโวลต์อะไรก็ว่ากันไปมันจะมีมันจะมีสูตรมัน
อ๋อ ไอเนี่ย
งั้นก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยครับพี่
นะครับผมครับ
โอเคครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดี